ำกับน้องอุดก็กำลังกอยปูนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้สองสร้างน้อยเฮาอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลัง ร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> อ่าสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยโดยโดยว้าโตแผนกลำเลียงปูนบ่าเปลี่ยนจากหัวหน้าจ้อยแล้วเนาะ แต่เก่านี่หัวหน้าจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบัดนี้กะ น้องอุด แต่กับน้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแผนกลำเลียง แทนน้องจ้อยเพิ่น โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้ก็กำลัง ลำเลียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต ว่องไวอะไรรอพี่น้องเอ้ย โอ้
เออเพื่อนนั่นนะเก่ง
อ่าโต อ่าตัวเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพมาบัดนี้ก็ยังอยู่ที่เฮือน ซ่านของน้องจ้อยนี่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดย กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กันเบิดสุขุสู่คนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวส่งลูกเขยหล้า V สอง อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาบ้านนี้ก็สิว่าจังไดอยู่เฮือนซ่านน้องจ้อยอีกแหละพี่น้องเอ้ย ฮาแต่ผู้ทางอ้ายๆเพิ่นก็กำลังลุยเวียกลุยงานพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่ส่งก็ลุยหากะ ลงมาแต่โบกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ลงมาจับกล้องให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกันนี่แหละเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยพี่ทางน้องน้ำครับน้องอุดก็กำลังกอยปูนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้สองสร้างน้อยเฮาอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลัง ร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> อ่าสบายดีเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยโดยโดยว้าโตแผนกลำเลียงปูนบ่าเปลี่ยนจากหัวหน้าจ้อยแล้วเนาะ แต่เก่านี่หัวหน้าจ้อยพี่น้องเลยเนาะ มาบัดนี้กะ น้องอุด แต่กับน้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแผนกลำเลียง แทนน้องจ้อยเพิ่น โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้ก็กำลัง ลำเลียงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโต ว่องไวอะไรรอพี่น้องเอ้ย โอ้
เออเพื่อนนั่นนะเก่ง
อ่าโต
เพื่อนนั้นบอก ได้สิปั่นบ่
พอได้ปั้นแล้วเนาะทางนี้เนาะ
มันไว้
อู้ตัวไวอะไร
ไว้เกินนะ โอ้
<laughs> บ่มันกะเฮากะหลายมือเนี่ยจนสิว่าจังใดกระบะปูนก็จนบ่คู่กันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวจะจักคนสี่ห้าหกคนพู้นแหละเนาะ ซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อบ่อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพ่อเพิ่นไปถิ่มพีพู้นแหละเนาะอยู่ทางบ้านหนองพำ บ่หรือจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ยินแต่ทางพ่อเพิ่นบอกว่าบ่ได้อยู่เด้อมื้อนี้พากันลุยเวียกลุยงานโลดพากันเบิ่งหน้าเวียกหน้างานซอยกันเราอะ เนาะเพราะว่าเราก็บอกลูกๆทุกคนหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งหน้าเวียกหน้างาน แทนเนาะทางลุงหลาลุงถ้วย พร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ อิหยังว่าน้องอุดดูดน้ำเอาบ่ต้องเปิดได้เอาแล้ว <laughs> บ่ต้องเปิดดูดเอาโอ้เด้น้ำในกระพุ้ยฮะน้ำในกระบะ นะไปตักเอา เออ บ่เบิ่งเบิ่ง ตักแล้วบ่ทางลุ่มฮะ อ่าคลนขึ้นมาแล้วบ่ คลนมันเออ โอ้ได้แล้วได้แล้วสำนี้คลนบ่เอาน้ำมาใส่ก็ได้มีแต่ว่าคลนเนี่ยมันเข้ากันแล้วก็ได้แล้วสำนี้เหนียวได้แล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ เออได้แล้วได้แล้วน้ำสำนี้บ่ใส่ก็ได้ ไวอะลีพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนชาติน้องจ้อยมาดิ อ่า ของไวขนาด บ่เดี๋ยวผมน้องอุดเดี๋ยวพอไปตัดแล้วน้องอุดเอ้ยยาวอะลีเหรอ โอ้ <laughs> มันสิบ่ใหญ่นำผมนี่แหละเจ้าผมหลายโพด <laughs> มาจากตัดอยู่อ่ะคือบ่ไปตัด
ตัดดู
บ่น้องอุด บ่มีเงินบ่หรือว่าบ่มีรถ
มีรถ
อ๋อบ่มีเงินแล้วก็บ่มีรถไปตัดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดี๋ยวมือว่างๆซะก่อนเดี๋ยวทางเฮาสิพาไปตัด เนาะ อ่าสบายดีหัวหน้าจ้อย
โดยสบายดี
กล้องเฮาอยู่ทางพี่ <laughs> เออ
เลยใช่
สบายดีไปที่แต่เห็นแล้วบ่
บ่ได้แนมแนมเบิ่งน้ำ
บ่โอ้ข้าได้มึงน้ำเนาะ
ดำ
อ่า
เอ้า
บ่ใส่บ่ใส่เด้อไปปิดรถเออ เออใส่กระบะตอนนั้นไว้ เออ ไปจังได๋น้องจ้อยเอาได้หรือบ่ซ้ำนี่เบิ่งเด้อน้องๆเพิ่นเฮ็ดนะ
ได้แล้ว ฮะ
กำลังผสมกำลังผสม
เอาลงมาเลย คู่นะ
กำลังขลนกำลังใส่ข้าวคั่วผักบัวหอม <laughs> พร้อมเสิร์ฟให้บ่าวดำ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเว้าหยอกเด้อเนาะ เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนใส่กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าจังใด
ตักเลยเนาะ
พี่ เออเด้อทางพี่ก็ กำลังพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังลุยหน้าเวียกหน้างาน อยู่เนาะ มื้อนี้ก็คาดว่าสิ ลุยจัก สามสี่พาเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอลุ้นรอส้มน้ำกันหั่นแหละเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้ว่าสิแล้วหรือบ่แล้วหั่นแหละเนาะเป็นจังใดก็รอลุ้นรอส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิได้จักพาจักพา เนาะ อันนี้ยังก็ว่าจังใดพี่น้องเพราะว่ารอบเช้าอยู่ ก็รอลุ้นรอส้มน้ำกันแหละเนาะเวลานี้ก็ถือว่าสวยเติบหนึงก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย
เอา หนึ่งสองสามห้อยไว้
อย่าอย่าเฮ็ดหูกายหัวเราเด้อเออ
เอามาเลย นะ
พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าด้านในเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะออกมาลุย
ของน้ำ
ด้านนอกต่อเนาะ
ก็ไม่คือเก่า
อ่าต่อ ถือว่าว่องไวอลีอลอพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดยอดพี่น้อง มือจะถลอกพี่น้องเห็นบ่เนาะเออ <laughs> เพราะว่าบ่เคยบ่เคยขึ้นปูนปานใดพี่น้องเนาะไปเคยไปขึ้นปูนพอดี ว่าจังใดพี่น้องว่าปูนมันจะกัดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ นี่พี่น้องมือทางมือบ่ส่งปูนมันกัดเนาะ อ่าแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ชินกับปูนหรือว่างานพวกนี้ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่ายังบ่คุ้นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
เอา
ปูนมันจะกัดหั้นแหละเนาะ ถ้ามันชินมันเคยก็รอลุ้นพู้นแหละ
เบิ่งเนาะ นั่นน่ะเฮ็ดยังไงน่ะ
อ่าฮ่าฮ่านอหัวหน้าจ้อยได้จวดแล้ว
เอาเอาเอาพี่
<laughs> โอ้เถอะเนาะ
เอาอีกไหม เอาอีกเลยสองคนน่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะงามแล้วบาด <laughs> สบายดีเด้อผู้อยู่สูงก็ได้ รอมาทุกคนเลย <laughs> หลุบรอมาทุกคนบาด <laughs> เออเถอะเนาะ โอ้ทางซ้ายเฮาก็ยังอยู่บ่หรือว่าเบิดซำนี้นี่น้องจ้อย โอ้ยังอยู่เนาะยังบ่ทันฮ้อนบ่ตอนน่ะ
นั่งแหละ
โอ้จังว่าสิได้ฮ้อนซ้ายตื้มอีกบ่จักเนาะ
บ่ได้ดอกบ่
ฮะ
คันอาชีเอาแพงฉะนั้นน่าจะได้ห้อย ทั้งพ่อว่าเอาชี้ผา
บ่ โอ้ให้มันแล้วสี่พา
โดยมือเอาตัวนี้แล้วก็โบกขันไหนเทศขันไหนเลย
โอ้เฮ็ดกันไดแน่แล้วก็โบก ทั้งหลุมนี่แน่เนาะมื้ออื่น
โดย
ว่าสิแล้วหรือบ่แล้ว
น่าจะแล้วครับเช่าแล้วอยู่เนาะ
ฮะแล้วบ่ครับเช้า
ขันไหนนี่นะ
แม่น เพื่อเฮ็ดหมอกเฮ็ดม้านี่
มากนะ ต่อใช้วงกบ
โอ้ไวอยู่ดอกเนาะ
มันหลายคน
คันหลายคนไปซี่ก็ไวเนาะน้องจ้อยเนาะ
โดยผู้หนึ่งอยู่เทิง ผู้อยู่เทิงก็ได้เปรียบผู้อยู่ลุ่มนะ
เออ มันก็เต็มหัวกันเบิดแล้วคันนี้เป็นแบบจ้ะ โอ้อยู่เทิงก็อยู่เทิงอยู่ลุ่มก็อยู่ลุ่มเนาะ
โดย
ก็อันเนี้ยเอาเลยหัวผู้อยู่ลุ่ม เมื่อวีก็บ่จักออกผู้ใดปูนซ้ำ
เอ้ย
ปัดบ่ว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวอ่านสิถ่ายซ้ำๆอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่าจังได้ลุยเวียกลุยงานทางเฮือนน้องจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าทางหลายหลังก็หยุดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางเฮือนน้องหมายก็หยุดพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนลุงหล้าก็หยุดทางเฮือนลุงถ้วยก็หยุดพี่น้องเพราะว่าบ่มีงบบ่หรือจั่งใดเนาะทางเราก็บ่ค่อยรู้พี่น้องเอ้ยอ่าเถอะ
เฮือนเรายังบ่มีชาย
เฮือนไผเกาะ
ไม่ใช่ล่ะ
โอ้บ่มีทราย
โดย
โดยโดยยังขาดทรายเนาะยังบ่มีทรายยังว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยทรายยังบ่มีหั้นแหละเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่ารอเบิ่งเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่พู้นแหละเป็นจั่งใด
ทรายรถหนึ่งเกือบพอเสียเนาะ
แม่นย้านบ่พอเนาะรถหนึ่งนี่
โดย
สิพอบ่จะว่าหรือย้านบ่พอเนาะ
พอดอก โดย
อ๋อเนาะคันว่าบ่พอดอกรถหนึ่ง
ฮะยังพอได้อยู่
อ่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ไว้ไปติดตามรอรับชมคลิปต่อๆไปหั้นแหละเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนแหละเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวส่งขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี